สวัสดีค่ะ ชาว TikTok ทุกท่าน วันนี้ร้านภูมินทร์แทรคเตอร์เซลอุ้มนะคะ วันนี้เซลอุ้มจะมารีวิวตัวนี้นะคะ เป็นผานตราช้างนะคะ สองสี่ห้าขีดหก F Heavy Plus นะคะ ตัวนี้เป็นมือสองนะคะ ตัวนี้สภาพสวยนะคะ มือสองนะคะ ตัวนี้ใส่สามสิบหก สี่สิบห้า ห้าสิบห้านะคะ สามารถใส่ได้นะคะ ตัวนี้ ตัวนี้เปิดราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทนะคะ ตัวนี้หากลูกค้าสนใจสามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ ที่ ศูนย์ เก้า สอง เก้า สี่ สอง สอง ห้า ศูนย์ สาม หรือ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด สอง เก้า สี่ ห้า ศูนย์ หนึ่ง นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นใบ ยี่สิบสี่ นิ้วนะคะ ร้านของเรานะคะตั้งอยู่ที่บ้านขอนยูง อำเภอกุดจับ จังหวัดอุดรธานี หรือหากลูกค้าท่านใดสนใจสามารถติดต่อเข้ามาได้นะคะ ทางร้านมีบริการจัดส่งฟรี หนึ่งร้อย กิโลเมตรนะคะ หากสนใจสามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด ซับสไครบ์ ให้กันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ